กราบสวัสดีทุกท่านนะครับต้อนรับเข้าสู่รายการ Sky nine กัน ทีวีกันอีกเช่นเคยนะครับ ท่านอยู่ในเกมมือถือ ชื่อเกมก็ตามนี้เลยนะครับ ผมไม่ขออ่านเดี๋ยวอ่านผิดนะจ๊ะ พอเกิดเปิดเกมเข้ามานะครับ ก็จะมีเซิร์ฟเวอร์ให้เราเลือกนะ ตัวเกมเป็นภาษาไทยนะครับ สุดยอดเลยนะ ก็จะง่ายหน่อยในการเล่นนะครับ โอเคเราแตะไปที่เริ่มต้นเลยเดี๋ยวเราดูเซิร์ฟเวอร์ก่อนนะ มี เอส สิบเอ็ด เอส หนึ่ง ถึง เอส สิบ และ S ถึง S ถึงถึง เอส ยี่สิบ นั่นเอง เดี๋ยวเราใช้เซิร์ฟเวอร์ไหนดี เขาแนะนำมา สิบเอ็ด ก็ สิบเอ็ด ไปก่อนแล้วกันเนาะ อาจจะ ping น้อยที่สุดนะครับ อ่ะ กดไป หลังจากนั้นนะครับ ก็อาจจะเป็นการเลือกอัศวินหรือตัวละครนั่นเองนะ อ่า กำลังมาในเนื้อหาเสริมถัดไป
Care to guess why I'm wearing a mask?
เฮ้ย อ๋อ กดอัศวินตัวไหนมันก็จะโชว์ React ให้เราดูนะ ตัวละครใหม่นี่คือนักฆ่านะครับ ใช่ไหม
Arcane storm is about to descend.
โอ้ย นี่นักเวท โอเค มันมีสายอาชีพให้เราเลือก เดี๋ยวเราดูตัวแรกก่อน ตัวแรกเป็น โอ้ย นานเกินพ่อ นักรบนะครับ นักรบ นักฆ่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะ กดข้ามก่อน นักรบ นักฆ่านะครับ นักเวท แล้วก็ อัศวิน อีกสามตัวล่างนี่ล็อกอยู่นะครับ เดี๋ยวไม่ไม่แน่ใจว่า เราเลือกตัวหนึ่งแล้วมันมีย่อยข้างในด้วยเปล่า อ๋อ มันมีแค่สามตัวที่มีชื่อนักฆ่านักเวทนักรบนะครับ ก็เท่ากับว่า ไอ้ที่นั่งนั่งอยู่ตรงเนี้ยยังไม่เปิดนะ ถ้างั้นเราเลือกนักฆ่าแล้วกันเนาะ ดู
Care to guess why I'm wearing a
น่าจะเท่สุดละ นะ เราเท่ไปก่อน โอเค เริ่มผจญภัยเลย อ๋อ เขาให้เลือกชื่อก่อนนะครับ คนุษอะไร อะไรคนุษอืม สุ่มมา นะ โอเค เราชื่อนี้ต่างหากเล่านะครับ อ่ะเริ่มผจญภัย ไปกัน
Two hundred years ago,
สองร้อย
our forefathers fought bravely to
ปีก่อน เราข้ามไปเลยนะครับ ขี้เกียจรอนั่นเองนะ มา มาดูบรรยากาศในเกมกันนะครับ ว่าจะน่าเล่นสักแค่ไหนนะครับ ใครที่สนใจเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วย แล้ว ก็มีลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปนะครับ
Find and defeat the Igniter's illusion to complete the trial of the Spirit-Kissed Hero.
เอาละ เฮ้ย มุมมอง
Wake up, young hero.
ด้านบนนะ
Under the follow the guidance of the spirit.
ภาษาไทยก็จริงแต่เราไม่อ่าน <laughs> ใช้มือ ลูบไปลูบมาซ้ายขวาอย่างที่เรา เคยเล่นนั่นแหละนะครับ
We're running out of time.
โอเคไป
You must quickly recall how to fight.
อุ้ย
Young hero, use your normal attack.
อุ้ย เอามันเล็งเองด้วยนะ เรากดยิงอย่าง
Don't stop now.
เดียว
More challenges lie ahead.
มันเล็งให้เรานะฮะ สบายเลยนะครับ วิ่งต่อไป
New foes are here. Use your skill to defeat the enemy.
skill ไม่ไงรอบด้าน โอ้โหอลังการงานสร้าง โอ้โห นี่ไง skill ต่อ เฮ้ย
Advance. The last trial is up ahead.
เอาเรื่อง อยู่นะเล่นแบบ ก็เรียกว่าไม่ต้องคิดอะไรมาก อุปกรณ์มา โอเค skill นะครับ ตัวนี้ ไปต่อ
You
เอาแล้วตัด cutscene มา
are about to face the illusion of a powerful igniter named Kralosh.
ชุดยังไม่เต็มเท่าไหร่นะครับ ก็เหมือนว่าเราจะ เขาเรียกว่าไปเรื่อยๆ มันก็จะอัปเดตไปเรื่อยๆละมั้งนะครับ เสียงเกมดังเกินไปหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ
Watch out, young hero. Use your dodge.
คงได้อยู่แหละนะ อันนี้เลือกไอ้นี่มาเล็ง เออ นี่ไง กด skill ต่อเลย ซัด ซัดซัด
Use your new skill to defeat the enemy.
ซัด ซัด ยิงเข้าไปอีก skill skill
The igniter is very
ยิงรอบ ด้าน ยิงมั่วไปเลยเอา
Use new skill to weaken him.
ไม่ต้องแคร์อะไร skill อย่างเดียว ไม่ไง โอ๊ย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 ไอ้หนีก่อน อ๋อ นี่เป็นการหนี นี่ไง ไฟเหยียบย่ำ เฮ้ย ท่าอะไรของเองอ่ะ
No,
ท่าไฟ เหยียบย่ำงั้นเลย
it's not insult. Spirit-kissed hero.
Stick.
You have proven your worth, child.
เอา ตัดไปมั่วแล้ว เอากดข้ามอย่างเดียวเรากด ข้ามอย่างเดียว
Unleash the Spirit-Kissed hero's power and defeat the Ignite.
นี่ไงเจอนี่ไปดิ กระสุนฉับพลัน นี่ไง รวมเป็นกรรมการนับสิบเอาละนะครับ แล้วก็อัญมณีมา เก็บอุปกรณ์เสริม อุปกรณ์เสริม อุปกรณ์เสริม อุปกรณ์อุปกรณ์ เฮ้ย เริ่มหล่อขึ้นแล้ว มีม้ามาด้วย มานี่มังกร เฮ้ย มาได้ไงอ่ะ <laughs> ใช่เปล่าเนี่ย มานี่มังกร โอเคนะครับ
Demons swarm.
ไม่ขอดูอะไรทั้งสิ้น ไปต่อครับ ดำเนินการต่อเริ่มต้นเดินทางครั้งใหม่ ดำเนินการต่อ โอเค
Congratulations. You Papa demons have started a new... To help you get there quickly, I...
อืม รับก็รับ เอ้ย ตัวอะไรเนี่ย แมวเหมียว อ๋อ ตัวเบลเริ่มเลยนึกว่าตัวเล็ก มาส่งแล้วก็หยุดเงี้ยเหรอ ไม่ไง กระสุนฉับพลัน เล่นเอง ไม่เอาเล่นเอง มีออโต้ด้วยเหรอ ตูม ตูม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  combo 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 มันมาเรื่อยๆเหรอ เอาคุยก่อน คุยไม่ได้เว้ย นี่ไง ยิงรอบทิศ กระสุนเฉียบพลัน เอาเรากดค้างไว้ก็ได้ดีกว่า ตูมผมตูมโอ้โห ให้น้ำมันอย่างเดียวเลยนะ นี่ไง โอ้เอฟเฟกต์ อลังการงานสร้าง นี่ นี่ เมื่อไหร่หมด หมดเมื่อไหร่โทรบอกด้วยแล้วกัน นะ อ๋อต้อง กดคุย
Just watch how closely I solve problems with magic.
โถ่เอ้ยเราก็ ยิงตั้งนาน กระสุนเฉียบพลัน คอมโบไป ไปละ ยังผ่านด่านไม่ได้เหรอ ต้องฆ่ามันให้หมดก่อนเหรอ อ๋อหรือว่าต้องคุยใหม่
In combat, magic is real.
คุยใหม่
When it's you taking down these
โอเค
things aren't going well at the War
เรากด ผิดเราไม่อ่านนะ
Tyrant, the Lord of Pride, is
ภาษาไทยล้วนๆแต่เราไม่อ่านนะ
Archmage Selene.
โอเค เปิดกล่อง
Carletta, is that you? I heard explosions.
มันระเบิด เป็นระเบิดแน่เลยเมื่อกี้เนี่ย
Climb up here. I'm just above the street fissure.
ปีนขึ้นมา ไปต่อ
Hey, you made it. Carletta and I will set up a teleportation circle to the academy. But those winged
เหมือนมี auto นะ นี่ครับ เป็น auto ครับ อ๋อ auto ก็ได้ ดูดิ เรานั่งดูเฉยๆก็ได้ อันนี้นั่งดูนะครับ
The teleportation circle is ready.
เนี่ย
The situation is they've captured Archmage Herbert. Spirit Kiss.
รับของรางวัลอย่างเดียว แล้วก็นั่งดู ตัวเกมมันพาเราไปนะครับ โอ้โหเริ่มเลยเถอะมาที่มา เออเดี๋ยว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 เรายังไม่ได้เชิญทีมเลย ตัวคนเดียวได้วะเนี่ย เดี๋ยวลองดู มี auto หรือเปล่า มาดูกัน
Let's do some shooting.
คุ้มก่อน
I will die before I submit.
โอ้ย เองไม่เล่นเหรอ ต้องเล่นเองเหรอวะ อ๋อ มันมีด่าน ถ้าเป็นด่านบอสมันต้องเล่นเอง ประมาณนั้นนะมั้ง นี่ไง เอา cutscene มาอะไรตอนนี้อีก ข้ามไปก่อน กำลังมัน กระสุนเฉียบพลัน
Archmage Herbert is hurt. Keep him safe.
ตูม นี่ไง
I'm beginning to regain my strength.
นี่นี่นี่
A little bit longer.
อืมล่วงกลาวล่วงกลาวล่วงกลาวเฮ้ย เริ่มหล่อแล้วนะ
Those lost arrows are
ประมาณนี้นะครับ เล่นมันอยู่นะ เล่นแบบ ไม่ต้องคิดอะไรนะ มีระบบ auto นะครับ แล้วก็เหมือนเหมือนกึ่ง auto แหละนะครับ มีเวลาเจอบอสเราอาจจะเล่นเองนะครับ นี่ ตอนนี้ auto แล้ว เริ่มวิ่งไปคุยเองเรื่องอะไรเองนะครับ ตาม quest นะฮะเองนะ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคนะ ก็ลองโหลดไปเล่นกันดูนะครับ มันก็จะมี quest ให้ดูทางฝั่งซ้ายนะครับ
Gear enhancement unlocked.
เสริมพลัง
Give it a try.
เสริมอัตโนมัตินะครับ
Wow, your power has increased.
นี่อัตโนมัติเกมมีระบบ auto เยอะพอสมควรนะ เนี่ยอัปเดตตัวละครอัตโนมัติได้ด้วยนะครับ ประมาณนี้นะ ต่อไปเขาก็ให้เราแตะที่ quest นะครับ
Demons are flooding out from the void rift, and only the spirit-kissed hero.
กดข้ามไปเลย
This unknown summoning.
รับของรางวัลไป ข้ามไปก่อน
Tap here.
โอเค แต่ฟังก์ชันนะครับ
Tap here.
แต่ที่ขุนพล อ่า บวกเข้าไป ขุนพลเรา
Tap to deploy. Let your lieutenants fight alongside you.
โอเค ส่งไปออกรบ นะ กดกลับไป ก็เท่ากับว่ามันจะไปกับเราเหรอ อ๋อ ไปคู่กับเรา เห็นไหม ตอนนี้ไม่ต้องแล้วนะ
If we're to resolve the War Mage Academy crisis,
กำลังจะบอกว่า ตอนนี้มันไม่ออโต้หรือเปล่านะครับ
he's sure to see.
เดี๋ยว กดไปก่อน รางวัลการเติบโตยอมรับคำเชิญ
The Bounty Hunter Guild sent a special quest.
โอเค ไปแล้วก็ตาม quest เลยครับ
Come check it out.
ดำเนินเนื้อเรื่องหลักต่อ ให้ทำอะไรวะ เฮ้ยฮีโร่ตัวนี้ ท้าทายตอนนี้นะ เอาลองมา สักหน่อยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวค่อย
I hear your voice.
ข้ามไป
Do some shooting practice.
เฮ้ย เองก็บูบบาบเกินไป กระสุนเฉียบพลัน วาร์ปหนีมา แล้วก็ยิง เฉียบพลันวาร์ปหนี แล้วก็โดน โดน นี่ไง นี่ไงเข้าข้างหลัง เฮ้ย ใช้ไอ้นกตัวนั้นช่วยเรา เอาไม่ตายไวจังอะโอ้โห เกินไป เองก็ตายไวเกิน โอเค ไปต่อ อ่ะ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไป เล่นไปเล่นมาก็หยุดไม่ได้เหมือนกันนะ เล่นไปเล่นมาก็หยุดไม่ได้เหมือนกันนะ เพลินกับกราฟิกอลังการของเกมนะครับ ก็จะมีอะไรให้เราอัปเดต หรือก็มี monster มีอะไรตามเราไปด้วยนะครับเนี่ย มีคลังอสูรด้วยนะ โอเคนะครับ ใครที่สนใจก็ลองโหลดมาเล่นกันดูนะ เดี๋ยวถ้าเจอคลิป อ่า ไม่ใช่เจอเกมใหม่ๆที่น่าสนใจก็จะเอามานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมกันอีกเช่นเคยนะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กันด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆช่องนี้ได้ทำการผลิตผลงานออกมาให้ท่านดูอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผม